มาเซอร์ไพรส์ ทนาย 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 ทนาย
ใครเอาให้ใครอ่ะ อ๋อ มีตัวแทนเขามอบมา
ครับผม
ชื่ออะไร
ขอบคุณนะฮะ
กฎชกรค่ะ
กฎชกร
ผู้ชายมอบให้ผม
และสีแดงด้วยนะครับ
ขอบคุณมากเลย
FC ค่ะ FC ใจดีนะ
ขอบคุณครับพี่
อันนี้ก็ของ
อันนี้
พี่รัชนีนะครับ
พี่รัชนีเนาะ เอาไปไหนแล้ว
ไปไหนแล้วครับ เอามาแล้วนะครับ
ดำ
ยวกยวกยวก อันนี้ให้คนสวยมา
เพีย อ๋อ พี่ให้ผมด้วยเหรอ
หันหลังบ่าย
เอียงออกมาหน่อย
หันหน้าใช่ไหม
เอาดอกไม้หาย
ป้าแตนเข้าเลยเร็ว
ถ่ายรูปรวมกันนะ
ถ่ายรูป ถ่ายรูปหน่อยครับ ร้อนจริง
ให้ FC
ดอกไม้สวยจังค่ะ
ยิ้มหน่อยจ้า
อันนี้มันมีสองความหมายบริสุทธิ์นะกับความรักนะ ครับ รักบริสุทธิ์กับรักแบบหวานๆกัน
เห็นมีข้อความเป็นข้อความอะไรที่
ขออนุญาตอ่านนะคะ
อ๋อ ก็ไม่มีอะไรให้ทนายกัน
ด้วยความเคารพผู้บริหารชามาดี้พีซ ด้วยความดีของผู้บริหารภูมิใจในตัวท่านมากค่ะ ขอบคุณนะคะท่านที่ส่งมาให้
ชื่อคุณกนกพร กนกกร
กนกกรนะคะ กนกกร ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณสำหรับสิ่งดีงามให้นะคะ แค่นี้คือสูงสุดละ
กฎชกร
สำหรับคนทำงาน
กฎชกรนี่ก็ได้
นะคะ คุณกฎชกร
ใช่
ค่ะ คือขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆ มันเป็นสิ่งดีงามที่สุดสำหรับความสำเร็จนี่ถือว่าเราได้ความสำเร็จทางจิตใจ ซึ่งมันสูงมากกว่าสิ่งอื่นใด ความสำเร็จทางจิตใจไม่มีหายไปนะคะ แต่ความสำเร็จทางธุรกิจการงาน คนค้าขายค่ะ มีกำไรและขาดทุนเสมอนะคะ แต่ว่าความดีความรักเนี่ย ถ้าให้กันแล้วไม่มีขาดทุนค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณพี่กฎชกรด้วยนะครับ
พี่บอลขอบคุณครับ
ดี
ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ด้วยความเคารพนะฮะ แล้วก็ผู้เป็นที่พึ่งของชาวกกอก
เนี่ย ค่อยมื้อแลงค่อยจะเอามาให้แล้วชมผักกับข้าว เออ เดี๋ยวยายช่วยออกก็ได้
ยายอะกับข้าวจะมาหิว
แอนมายัง
เดี๋ยวหนูเข้าบ้านเดี๋ยวดู
ฮะ
อ๋อ มาถ่ายให้ไหม
อันนี้ทำคลิป เด้ยืนขาวๆ หน้าลุงพลยืนเสื้อดำนะ เห็นบ่ หันหน้ามาพี่ ข้าม เดี๋ยวค่อยข้าม เดี๋ยวแกก็จะมา
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ เว้ยฮอด
อันนี้ลูกค้าสั่งครับ ลูกค้าสั่ง
ไม่ได้ไลฟ์ใช่ไหมค่ะแล้วสั่ง10 กล่องเจ้าไปไล่สดบอกทุกคนเดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวจะกินไล่แล้วครับ
ใช่ค่ะเดือดร้อนแล้วตอนนี้มีคนมาขอเสียงก็สั่งนะพี่แหม่มก็สั่งเยอะเหมือนกัน
ก็เขาบอกหรือยังเขาบอกหรือยังนี่เขามีหลักฐานตอนไลฟ์สดครับเขามีหลักฐานตอนไลฟ์สดครับ ไปย้อนดูไลฟ์สดผมได้เลยครับ
พี่ชิดเออจำไว้เลยนะพี่ชิดนะ
ขอขอบคุณคลิปนี้นะคะ จบคลิปค่ะ
ฮะเอียงเมียเจ้ายางมาตำหนิเจ้ากระจบคลิป